สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถบ้านสุดหรูที่หลายคนใฝ่ฝัน นั่นคือ 2026 Mercedes-Benz Actros Motorhome STX Model ที่ถูกยกระดับให้กลายเป็นคฤหาสน์เคลื่อนที่ด้วยงานออกแบบระดับไฮเอนด์ทั้งภายนอกที่สง่างามสมรรถนะทรงพลัง และภายในที่หรูหราราวกับโรงแรมระดับ 5 ดาว รวมถึงราคาและความคุ้มค่าที่ทำให้รถบ้านรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกระดับพรีเมียมที่โดดเด่นที่สุด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ 2026 Actros STX ที่ให้ความรู้สึกอลังการตั้งแต่แรกเห็น ด้วยโครงสร้างขนาดใหญ่ตามแบบฉบับรถบรรทุก Mercedes-Benz ที่ถูกปรับแต่งโดย STX ให้มีเส้นสายที่หรูหราและทันสมัย ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบกระจังหน้าโครเมียมแบบใหม่และเส้นตัวถังที่ช่วยให้รถดูมีมิติและพรีเมียมมากขึ้น ด้านข้างมีช่องเก็บของซ่อนอยู่หลายตำแหน่ง มีหลังคาพร้อมระบบกันแดดอัตโนมัติ รวมถึงระบบสไลด์เอาท์ที่สามารถขยายพื้นที่ห้องนั่งเล่นเมื่อจอดพัก ทำให้คุณได้พื้นที่ใช้สอยเหมือนบ้านจริงๆ หน้าต่างบานใหญ่รอบคันช่วยให้มองเห็นวิวภายนอกได้เต็มอารมณ์ ด้านสมรรถนะยังคงมาตรฐานความแข็งแกร่งของ Mercedes-Benz ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 12.8 ลิตร 6 สูบให้แรงบิดระดับสูงพร้อมรองรับน้ำหนักตัวรถที่มากเป็นพิเศษ ระบบเกียร์ Power Shift ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้บนถนนไกล ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่น Adaptive Cruise Control Active Brake Assist และ Lane Keeping Assist ทำให้การเดินทางปลอดภัยและสบายมากขึ้น อีกทั้งช่วงล่างถุงลม Air Suspension ยังช่วยชดเชยความต่างระดับของพื้นถนนและปรับระดับตัวรถเมื่อจอด ให้อารมณ์เหมือนพักอยู่ในบ้านที่มั่นคงแม้จะอยู่กลางป่า กลางทางด่วนหรือบนพื้นที่ขรุขระ เมื่อเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสถึงความหรูหราแบบสุดขีดตามสไตล์ STX ที่เน้นการออกแบบอย่างประณีตเฟอร์นิเจอร์บุหนังแท้ไม้แท้เคาน์เตอร์ครัวระดับไฮเอนด์และระบบไฟ ambient ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ห้องนั่งเล่นตกแต่งแบบโมเดิร์นพร้อมโซฟาขนาดใหญ่ ทีวีจอใหญ่และระบบเสียงระดับพรีเมียม ส่วนครัวมาพร้อมเตาไฟฟ้า induction ตู้เย็นขนาดใหญ่ตู้แช่แข็งเครื่องล้างจานและพื้นที่เก็บของที่ออกแบบอย่างลงตัว ห้องนอนหลักมีเตียง king size พร้อมตู้เสื้อผ้าแบบ built-in และหน้าต่างสำหรับรับแสงธรรมชาติ ส่วนห้องน้ำให้ความรู้สึกเหมือนสปาส่วนตัว มีฝักบัวแรงดันสูงอ่างล้างหน้าดีไซน์ทันสมัยและระบบน้ำที่จัดการด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ทำให้ใช้งานได้สะดวกแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล สำหรับราคา 2026 Mercedes-Benz Actros STX นั้นเริ่มต้นที่ประมาณ 1.5 ล้านยูโร และสามารถพุ่งสูงถึงกว่า 2.5 ล้านยูโรตามออปชันและการตกแต่งเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นระบบสไลด์เอาท์เพิ่มเติมอุปกรณ์สันทนาการหรือการออกแบบภายในแบบสั่งทำเฉพาะลูกค้า รถบ้านรุ่นนี้ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหรา ความสะดวกสบายและพลังการเดินทางในระดับสูงที่สุด